สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองไปเฮาสุปูสุคนเด้อครับ สุหม่องสุบอนสุมุมสุเกียเนาะบ่ว่าสิเป็นในประเทศต่างประเทศครับก็มาพบพ้อกับพ่อใหญ่งอยโพน ชาแนล อีกคือเก่า ครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งผลงานพ่อใหญ่งอยโพน ได้ปลานิลมา กับได้ปลานิลมาก็ว่า เสียมาเฮ็ดเป็นปลาร้าข้าวคั่วเด้อจุดนี้ ครับบ่ทันได้สั่งอยู่ว่าได้จักโล แต่ว่าส่วนตัวนี้ ว่า พี่น้องเพิ่นถามหามาหลายเนาะตัวนี้ก็ว่าสิเฮ็ดปลาร้านุ่งให้เพิ่นเบิ่งเด้อปลาร้าตวงคือกันนะปลาร้านุ่งนี่ล่ะพี่ เดี๋ยวไปยังง่วยเพิ่นสิไปสั่งซะก่อนว่าปลาจักกิโล เพราะว่าตัดหัวคั่วใส่แล้วบ่ฮู้เลยจักโลเนาะ ล้างจนว่าน้ำใสอ่องตองพี่น้อง ล้างจนว่าน้ำใสอ่องตองเฮ็ดปลาร้าข้าวคั่วนี่เด้อกับเฮ็ด เนี่ย ล้างดีๆเลยเด้อพี่น้องล้างจังซี่ล่ะ แดงๆงามๆเลย พิจารณาบ่รู้แม่ครับ เกลือบ่คันเย็นเด้
มาลองสักเม็ดหนึ่งกัน
ครับอันนี้เป็นปลาร้าข้าวคั่วเนาะที่พี่น้องมันถามหามาล่ะได้มาบ่หลายพี่น้องไปตกมามื้อนี้ แบ่งเป็นสองส่วนนะพี่น้องเด้ออันส่วนหนึ่งสิเป็นปลาตัวน้อยแน่คันตัวน้อยบ่อัน บ่ทอกันจังซี่นะเฮาก็พอยังไว้พ่นก็เอาไปตัดเครื่องโตนะเรื่องโตก็บ่ได้ตัดเอาไปเฮ็ดปลาร้านง ครับ
เฮ็ดเป็นปลาร้าปีเลย
แม่นเฮ็ดเป็นปลาร้าปีปลาร้านงปลาร้านงเฮาบ่ถึงปีก็ได้เด้แม่หำ
ให้กินแต่
หกเดือนเนี่ยกินได้เด้ปลาร้านง
หกเดือนหกเจ็ดเดือนกันถ้าไป
แม่นแต่ว่าคันปลาปลาร้าสดเฮาเอาไปเฮ็ดนั่นเด้อคือเฮาเอาน้ำน้ำข้าวเพิ่นเนี่ยน้ำที่ว่าเฮามักเกี่ยวมาใส่นั่นเด้อ
ชิมเบิ่งซะก่อน
จังใดก็ต้องถึงปีครับ
แม่น
แม่นปลาร้านงก็ถึงปี แต่ว่าคันเฮาเฮาตัดน้ำเพิ่นทิ่มนั่นเฮาแปลงน้ำใหม่นั่นจังใดก็ประมาณ สามสี่ เดือนกินได้แล้วเนาะ
นะคะ
นี่แหละครับวิธีการเฮ็ดปลาร้าเด้อ นะ แล้วก็ปลาร้าพ่อยังไงพ่นตัวนี้เฮ็ดไว้หลายครับพี่น้องหลายเพราะว่าปีหน้าก็สิมีปลาร้ากินหลายดอก ครับปีหน้าถึงทำมาซิมนำกันเด้อพี่น้อง
เป็น ปีหน้าสิเป็นหลายทางแม่น
อุ้ยเป็นหลายถังได้ไหมหำ
เป็น
ประมาณ สองถึงสามร้อย โลละพี่น้อง
หลายอยู่ค่ะซึ่งปลาร้าปีปลาร้า
ปลาร้าปีปลาร้าตวงปลาร้าเก่ากลัวนี่ส่วนมากเขาสิเฮ็ดเดือนเดียวจังซี่เดือนเดียวเด้
ตวง เดือนเดียวก็เป็นปลาร้าค่ะ
แม่นเดือนเดียว มักเกียไว้สิบมื้อเนาะแล้วเฮาก็ไปแปลง ไปแปลงอีกพุ่นละให้ให้เพิ่นแปลงไว้ประมาณจักเกือบยี่สิบมื้อเนาะเกือบยี่สิบมื้อบัดสุดท้ายเฮาก็เอามาเปลืองแปลงเป็นยี่สิบมื้อแล้วก็ได้บัดนี้เฮาจังเดี๋ยวสุดท้ายเฮาก็เอามามักใส่ข้าวคั่วอีกรอบนึงข้าวคั่วคนละโตเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งข้าวคั่วผมยังน้อยพ่นได้มีสองแบบเด้อครับ ครับบัดนี้ข้าวคั่วตัวนั้นเฮาก็สิหมักไว้อย่างดีแล้วก็ปรุงรสตอนนั้นเลยครับปรุงรสให้แซ่บแล้วก็ ส่งพี่ส่งน้องเฮาคือว่าเฮาเอามาทอดกินได้เลยเนาะครับนี่คือคือวิธีเฮ็ดปลาร้าข้าวคั่วเนาะ
ไปทอดไปปิ้ง
ครับสิบ่ได้เฮ็ดโดนดอก แต่ว่าคันเฮ็ดเฮ็ดไวหลายกะคือว่าล่ะเนาะเพิ่นบ่ล้าเพิ่นบ่ทันได้เป็นหลายกะมักจักหน้อยจักเดือนก็ยังดีเนาะ
ให้มันเป็นปลาร้าก่อนค่ะ
แม่นเป็นปลาร้าจักหน้อยจังแซ่บเนาะจังบ่เค็มหลาย
เนื้อ แน่นปลาร้าเนื้อแน่นๆปิ้งแซ่บเลยล่ะค่ะ
แม่น เอาแม่หำได้ไป
เดี๋ยว
อย่าเฝ้าใส่เด้อเปียเบิดเด้
อุ่นๆ เดี๋ยวปลาที่ซุกกันเป็นปลาร้า
เอาเกียร์เย็นละแม่หำบัด
อืมเดี๋ยวเรา
ตอนนี้ก็เฮ็ดไว้หลายได้หันบ่ได้ทายแม่พี่น้องแม่ปลาร้าเนาะปลาร้าปลาซิวปลาร้าตวงปลาร้าโน่งเนาะเนาะแม่หำเนาะ
แม่นค่ะเดี๋ยวทาทาเบิ่งกันต่อไปค่ะแม่นเดี๋ยวจะแปลงให้เบิ่งค่ะพี่น้อง
อีกจัก เด็ดเบิ่งตอนแปลง บัดนี้ปลาร้าหลายๆพอยังไว้พ่นสิเปิดถังเด้อพี่น้องเด้อพอยังไว้พ่นสิลงคลิปให้เบิ่งหมดทุกคลิปเลยพี่น้องหำ อย่าลืมทวงเพิ่นเด้อข้าวสาร
ขัน ขันแล้วก็เอามาห้อยให้นี่ค่ะ
ครับ แม่หำว่ามักไว้จักสองอาทิตย์ซะพุ่นนะ คือปลายี่สกพุ่นน่ะก็แม่นอยู่ดอกพี่น้องมักสองอาทิตย์ก็ได้สิบมื้อก็ได้แต่ว่าเราว่ามันบ่ค่อยเป็นพุ่นนะเอาเป็นๆเลยพุ่นนะสองอาทิตย์พุ่นนะ
เป็นเนื้อปลาร้า
เป็นเนื้อปลาร้าจักน้อยพุ่นนะเป็นปลาร้าพุ่นนะ
ปลาร้าแน่น
เป็นจังบ่เข้มหลายเนาะเอ้าแล้วแต่แม่หำถือใจเด้อบาดนี่
หัว มันตัวนี้กระดูกเขาอ่อนเขานิ่มหมดเด้อค่ะ
แต่ว่ายี่สกปลายี่สกไอ้ข้าวคั่วนี่กระดูกอ่อนนิ่มเหมือนเด้เนาะแม่หำเนาะ
แม่นค่ะกินง่ายค่ะ
เนื้อเพิ่นนิ่มกระดูกเพิ่นสิอ่อนเลยบ่มีดูกเลยล่ะพี่น้อง
ก้าง ก้างอ่อนเบิด
ปานว่าไล่ก้างโลดเนาะ
ก้างน้อยเพิ่นอ่อนไปเบิดค่ะ
ก้างน้อยอ่อนเอเล่เลยแหละเฮ็ดปลายี่สกกันพี่น้องเพราะว่าก็เฮ็ดไปเดือนนึงคือกัน
แปลง
ครับแต่ว่าก็สิบห้ามื้อต่อสิบห้ามื้อเนาะ
แม่นค่ะเอาหมักสิบห้าแปลงสิบห้า
ครับ
ก็ได้เรียนหนึ่ง
เอาเอาเอาตามนั้นก็ได้ สิบห้าต่อสิบห้าเนาะแม่หำเนาะ ถือใจแม่หำซะ ถือใจผู้เฮ็ดผู้ละมักปลาแดกแห้ง
มันจะแซ่บนะ
ครับแม่นอยู่ดอกว่า แต่ว่ามันก็ก็สูสีล่ะแม่หำเอ้าแล้วแต่เวลาเฮามีเด้อ
แม่นค่ะ
แล้วแต่เวลาเฮามีเด้อพี่น้องกันมีสิบมื้อก็แปลงสิบมื้อมีสิบห้าก็แปลงสิบห้าเนาะสิบสี่มื้อก็ได้เอ้า เอาขาดบ่ได้พี่น้อง ข้าวสารเนาะ ข้าวสารเหนียวเด้อพี่น้องเด้อเอาแม่หำ คนรถ บ้านสอง
โรยมาเลย
สองกำมือ กำมือบ่งางเด้อพี่น้องเด้อ กำมือผู้สาวซ้ำน้อยนี่แหละ
จำพ่อดีๆ
อืม
กรอบ
แล้วก็คนให้เนื้อเพิ่นแดงไหมพี่น้องเนื้อเพิ่นแดง เพิ่นถึงบ่เสียเนาะ ให้แม่หำคนตัวบัดนี้
ก่อนจักหน่อยก็จะไปไปลงทางไว้
แม่น คนก่อนเพิ่นยังไว้คนสิไปเตรียมถังมาคนดีๆจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละบ่ต้องย่านเข้มดอกเพราะว่าบัดตอน ตอนที่แปลงเฮาก็ล้าง
แปลง เกลือเขา
แม่น
กับตัวปลาดีๆ
ตัวแข็งแกแดเฮาก็ล้างน้ำออกน้ำหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าคันเข้าไปในตัวปลาแล้วเพิ่นบ่เน่าดอก ครับล้างออกได้เลยน้ำหนึ่ง ครับหลังจากที่เฮานวดเนาะเกลี่ยเกือบละลายได้ละนวดโดนคักเด้ประมาณจักสิบนาทีได้อยู่พี่น้อง
นะคะ
บัดนี้ก็สิเก็บใส่ถังไว้เด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็สิเอา
เก็บใส่ถังไว้พุ่นล่ะประมาณจักสองอาทิตย์เนาะ
รวมใส่ถังไว้ค่ะ
สิบมื้อสิบห้ามื้อแล้วแต่โอกาสเฮามีเด้อครับสิบห้ามื้อพุ่นล่ะก็ได้แม่คำมาขอสิบห้ามื้อเนาะจังสิมาเอามาแปลงเด้อพี่น้องอันนี้เป็นปลาร้าข้าวคั่วเนาะก่อนสิแปลงก็จังสิล้างออกอีกน้ำนึงเนาะใส่ข้าวคั่วนี่ก็ยันให้เนื้อแดงนี่นี่เริ่มแดงแล้วพี่น้องเห็นบ่
นั่นแหละ ใส่ข้าวสารค่ะ
ครับเอ้ยใส่ข้าวสารโอ้ยข่อยก็ได้เว้าโตดไปเนาะ เอาแม่หำเก็บใส่กระปุกอย่างดีเจ้าบาทนี่ อืม
เลี่ยงกันค่ะ
แม่นเลี้ยงงามๆนี่แหละพี่น้องเฮ็ดปลาร้าเนาะปลาร้าข้าวคั่วเฮ็ดดีๆพี่น้อง เพิ่นจังสิแซ่บสินัวเนาะเอา ลงเลย นี่แหละครับ น้ำมักเกียก็เอาเด้อจอกลงไปรถ อุ้ยความ เอาครับพี่น้องบัดนี้ มาเปิดกันเลยบัดนี้สองอาทิตย์ผ่านไป
ได้เวลาแปลงแล้ว
ในเวลาอู้นี่แหละพี่น้องละปลาร้า
ปลาร้าปลานิ่น
ปลานิ่นเขาเนาะแดงๆเลยแม่บังคับจับปีนขึ้นเบิ้ง
ปลาปลานิ่น
นี่ครับ เนี่ยงามๆมันสิเด้อพี่น้องเพราะว่าเขาใส่ข้าวสารนี่ครับเนี่ยงามๆเอาวางลงพี่
แดงต้องเลยค่ะทำมาไม่ผิด
ครับเขาเสียวตัวโตเด้อพี่น้องเด้อ ล้างข้าวสารออกได้ไหมครับ ข้าวสารนี่ให้เนื้อปลาแดงเด้อพี่น้องเด้อ เออล้างออกดีๆดูบอกดูนั่นละเอาเอามา
นี่มาเบิ่งกันดีเลยค่ะ
นี่แหละครับ งามๆมันสิล่ะ
ตัวแดงๆเลยพี่
ปลาร้าข้าวคั่วเด้อพี่น้อง มักไว้สองอาทิตย์ก็สิได้ทีพอดีแล้วเนาะ
ติดแป้ง โอ้สีงามครับประหังเนี่ย
ครับเสียวไปแปลง
แดงตรงๆเลย
ครับ เข้าสีล่างออกอีกน้ำหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้สีล่างครับเพราะว่า ตัวนี้อยากออกเข้มแน่เพราะเขาล้างน้ำเกลือดี กันเขาบ่มักเข้มปานใดก็บ่ต้องล้างก็ได้ นี่แหละพี่น้องงามๆเลย เว้าตัวตีกันผู้มักเข้มก็บ่ต้องล้างก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอา เนี่ยบังคับโจงมาก่อนบัด เอาหลังจากที่เขาล้างแล้วเนาะน้ำหนึ่งเนาะพี่น้อง
ค่ะน้ำเอามาแล้วทีนี้เขาก็สิแปลงไปเลยค่ะ เอาหามเครื่องปรุงมาใส่
นะครับอันนี้ห้ำ ขัวใหม่ๆเด้อพี่น้อง
ข้าวคั่ว
เว้นเขาขัวโอ้เขาก็หลงสาว
<laughs> มาหำเพื่อพอผิดบ่ถือกันเลย
เอาจังไดล่ะเอาตักลงเลยบ่
ตักลงเลยค่ะ
ตักลงเลย
จากสอนมาหำหกโลตักตั้งกะเบิงอ่าได้หกแล้วไป
เอาสมน้ำสมตอนนี่ละเอาจากหกส่วนพอละ
เออ หกสอน
เอา
หอมเลยปะทีนี้
เอาข้าวคั่วข้าวคั่ว ข้าวคั่วแดงลงน้ำ เริ่มหอมแล้วพี่น้อง
ขัวเขาก็หอมหอมมันจะเทลงกับหอมดอก
แม่น ข้าวคั่วแดงยักสองส่วนนี่เห็นว่าก็ได้
ขัวคนละเอียดเนาะอันนี้ขัว
ครับตัวนี้บดละเอียดยิบเลยครับข้าวคั่วแดงสองส่วน บ่ทันใส่หลายดอกเขาสิแปลงอีกเที่ยวหนึงอยู่ แปลงสองเที่ยวพุ่นเด้พี่น้องยังกินได้
กระเทียมน้ำกระเทียมดอง
อ่ะน้ำกระเทียมดอง จักหน่อยยี่ห้อใดก็ได้ เป็นน้ำกระเทียมดองแท้แห่งดีครับ
ใส่ลงเลย
พอครับเอาวันนี้น้ำเด้อ แล้วก็ น้ำตาลพี่น้อง
ใส่น้ำตาลตัดหน่อย
ขาดบ่ได้ ปลาหกกิโลเด้ออยู่นี่ น้ำตาล โอ้มันเป็นส่วนโตดี กุ้งกี
<laughs> ส่วนพุ่น
ส่วนพูน ใส่สมน้ำสมตอนเด้อพี่น้องเด้อ สี่ส่วน เอาไปเลยแม่หำว่าพอใจเติมอีกส่วนหนึ่งเอาไปเห็นแนมหนาก่อยเอาไปสามหาส่วน หาส่วนโตกุ้งกีพุ่นพุ่น
มักนัวค่ะพี่น้องสิได้ออกรสชาติสามรสเท่านี้แบบนี้พี่น้อง
ครับ แนวนัวๆอยู่เฝ้าใส่เด้อพี่น้องเด้อเขาสิปรุงอีกเที่ยวหนึงอยู่
แม่น มันนี้บ่ทันได้เอาไปกินค่ะ
บ่ทันได้ใส่ครับแนวนัวๆ อันนี้เป็นปลาร้าเก่าเด้อพี่น้องเนี่ยที่มันเป็นแล้วเนาะเนี่ย ปลาร้าเก่าเพิ่นยังไม่พ่นน่ะ แต่ว่าปลาร้าตัวนี้เขาต้มเด้เนาะ
มาต้มมาแล้วค่ะ
เนี่ยเขาต้มแล้วใส่จักหน่อยพี่น้องบ่เน้นน้ำเด้อ
ความหอม
บ่เน้นน้ำอ่ะ อันนี้คนเข้ากันบัดนี้แม่ครับ ตุเละตุเละแข็งๆรส
แต่ละมาเฮาก็คือจะมาออมเจาะอีกบัด
เจ้า
เรียนน้ำกลนอยู่บัดพี่น้อง
เจ้าเรียกกันหน่อยมาดิ เอาคน
มันเป็นปลาบ่หลาย
เอาพี่น้อง
นี่ค่ะ
หลังจากที่นวดได้ที่แล้ว
นวดเข้ากันดีแล้วค่ะ
นวดจนเข้ากันเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เขาห้ำเขาเครื่องนี่แหละเอาแม่ห้ำ ถังล่างมาให้แล้ว
นี่ค่ะก็
บรรจุบัดนี้
เอาลงทางไว้คือเก่าค่ะ
แม่น นี่แหละพี่น้องงามๆจังซี่ล่ะ อีก โดนบันไดจังสิพอกันอีกแม่หำ
สองอาทิตย์ค่ะ
อีกสองอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิประมาณ
เก็บไว้จากสอง
อาทิตย์หนึ่งก็อีกประมาณสี่ห้ามื้อแล้วพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิมาแปลงอีกเที่ยวหนึงเด้อพี่น้องเด้อ แปลงอีกเที่ยวสุดท้ายก็คือมักหน่วยน้ำใดนัวๆก็ใส่เข้าไปโลดครับอันนั้นแซ่บเลยบัดนี้ได้ที่เลยครับประมาณนี้เด้อพี่น้อง ครับแต่ว่าคลิปนี้พอยังไว้พ่นสิจบไปซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าแปลงเที่ยวสอง อีกเที่ยวสองผลจังจังสิเป็น อี พี สองพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิยาวไปเนาะกับโดน เอาสำหรับคลิปนี้สิโพสต์ไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าจังถามมาเบิ่งตอนแปลงเที่ยวสองว่าเพิ่นยังไว้พ่นใส่หยังแหน่ เนาะครับแล้วก็ มีแค่หกโลเด้อพี่น้อง มีแค่หก หกโลเท่านี้
ยินทางนี้ทางนี้
ครับ กันนี้จะเป็นสูตรจากสามรสเนี่ยเด้อพี่น้องเด้องามเด้ออื้นงามพะนะแซ่บอันงามมีรสปลาแดกนั่น
ฮอด
แดงจึงครึ่งเด้อพี่น้องมึงนี่เร็ว
อีที่สองเขาแปลงรอบสองแล้วก็จังทอดให้พี่น้องเบิ่งเนาะพ่อ
แม่นแม่น
ทอดกินให้พี่น้องเบิ่ง
เนี่ย งามแบบนี้เลยครับ
จังได้ซิมเบิ่งพร้อมกัน
เอา เรียกดีๆไหมครับ
เก็บใส่ถังไว้ก่อน
มักให้เพิ่นเข้ากันดีๆเลยพี่น้องให้เพิ่นได้รสชาติกลมๆเด้อเป็นรสชาติของปลาร้าซะก่อนเนาะเฮาจึงเอามาแปลงเที่ยวสองบัดนี้เฮาก็ถิ่มไว้จัก สองสามมื้อพี่น้องกินได้เลย ครับกินได้เลยบาดนี้บ่ต้องใส่ตู้เย็นเด้อ คือว่ากันผู้มัก สมแน่กะ บ่ต้องใส่ตู้เย็นคันผู้ใดบ่มักสมกะจังใส่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันแฮงโดนแฮงสมเด้ ครับแต่ว่าเก็บไว้ข้างนอกได้อยู่ดอกว่าพี่น้องจักเดือนนึงก็เก็บได้อยู่ดอก ครับคันกินบ่หมดก็จังใส่ตู้เย็นเนาะเอาบาดนี้ให้แมวกำ เลี้ยงงามๆเนี่ย นี่แหละครับ เนื้อแดงๆใจวายจังซี่ล่ะ
ใจไว
ถือใจบักหัวหล่อน
แดงเนื้อแน่นๆเลย
เนื้อแน่นๆแดงๆเลยพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องคลิปเฮ็ดปลาร้าข้าวคั่วเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับงามๆเนื้อแดงๆจังซี่ล่ะพี่น้องรสชาตินี่บ่ต้องเป็นห่วงพี่น้องกลมกล่อมครับก็เป็นวันสำเร็จเนาะแม่หำเนาะ
จ้า
ครับเนี่ย
ตอนเป็นเอาไว้เบิ่ง
ครับ
อี พี หน้าค่ะพี่น้อง อี พีสองเราจังสิมาแปลงอีกรอบหนึ่ง
แม่น อี พีสองเด้อจังสิแปลงรอบสองให้เบิ่งอีกก็จังสิทอดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็ แม่นค่ะก็สิทอดให้เบิ่ง
ครับ อ่ะ
อันนี้ก็สิได้
สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง
จ้าลาพี่น้องไปก่อนค่ะค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อบัดนี้ ครับ สวัสดีครับผม